ภาวะตาแพ้แสงเป็นอย่างไร เกิดจากสาเหตุใด และจะมีวิธีการรักษาอย่างไร ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับประธานวิชาการราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทย ภาวะตาแพ้แสงคืออะไรครับ
ภาวะแพ้แสงหรือทางการแพทย์เราเรียกว่าภาวะ photophobia คนไข้รายนั้นก็มักจะมาด้วยอาการทนต่อแสงไม่ได้ เมื่อเจอแสงสว่างในภาวะที่คนปกติทนได้ เขาก็จะรู้สึกว่ามันสว่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่ขับรถไฟของรถคันหน้าสวนมาเนี่ยอาจจะไม่สามารถขับรถได้เลย เพราะว่ารู้สึกว่าแสงที่เข้าตานั้นสว่างมากผิดปกติครับ
และภาวะตาแพ้แสงนี่เกิดจากสาเหตุใดได้บ้างครับ
สาเหตุส่วนใหญ่มักจะเกิดจากความผิดปกติของบริเวณผิวกระจกตาดำที่พบบ่อยที่สุดก็คือภาวะตาแห้ง เนื่องจากว่าปกติแล้วเนี่ยผิวกระจกตาดำคนเราเนี่ยจะต้องมีน้ำหล่อเลี้ยงลูกตาฉาบอยู่ เพื่อให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในคนปัจจุบันโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์หรือมือถือเยอะๆเนี่ยมักจะเกิดภาวะตาแห้ง ก็คือน้ำฉาบลูกตาเนี่ยน้อยทำให้เมื่อมีแสงมากระทบจะเกิดความรู้สึกว่ามันแสบตาหรือแสงนั้นสว่างมากเกินไป ก็จะทำให้เกิดภาวะแพ้แสง
และอีกสาเหตุที่พบได้บ่อยคือ
ภาวะกระจกตาอักเสบหรือมีพยาธิสภาพที่เนื้อกระจกตา เช่น มีภาวะกระจกตาบวมจากการติดเชื้อไวรัส หรือเกิดจากอุบัติเหตุ หรือความผิดปกติของตัวเนื้อกระจกตาเองทำให้กระจกตาดำซึ่งภาวะปกติจะมีลักษณะใสๆประกอบด้วยคอลลาเจนที่เรียงตัวกันอย่างเป็นระเบียบ แต่ถ้ากรณีเกิดการบวมหรือพยาธิสภาพของตัวเนื้อกระจกตา จะทำให้แสงที่ผ่านตัวกระจกตาเข้ามา แทนที่จะไปถึงจอประสาทตาโดยตรง ก็จะเกิดการ scatter หรือการกระเจิงของแสงมากก็เหมือนกับว่าคนอื่นเห็นแสง 100% คนนั้นจะรู้สึกว่าแสงสว่างประมาณสัก 150%
แล้วโรคภูมิแพ้ขึ้นตากับภาวะตาแพ้แสงนี่เหมือนกันไหมครับ
โรคภูมิแพ้ขึ้นตานะครับเป็นภาวะที่พบได้บ่อยในคนไทยนะครับโดยทั่วไปสิ่งที่ทำให้เกิดภาวะภูมิแพ้ขึ้นตาเฉพาะอย่างยิ่งในเด็กๆไทยเนี่ยที่พบบ่อยที่สุดก็คือไรฝุ่นหรือตัวฝุ่นรวมทั้งเกสรดอกไม้บางชนิด พวกนี้จะทำให้เกิดปฏิกิริยาการแพ้ขึ้นในร่างกาย ซึ่งลักษณะการแพ้ชนิดนั้นเนี่ยมักจะมีตัวสารทำให้เกิดการแพ้หรือภาษาทางการแพทย์เรียกว่าแอนติเจนแต่ในกรณีที่เป็นแสงแดดไม่ได้เป็นแอนติเจนที่เป็นตัวที่กระตุ้นการเกิดภูมิแพ้ในร่างกายเหมือนกับการแพ้ฝุ่นนะครับแต่ว่าคนทั่วไปมักจะสับสนนึกว่าแสงแดดก็เป็นแอนติเจนชนิดหนึ่งที่ทำให้เกิดการแพ้ได้ครับ
ภาวะตาแพ้แสงสามารถรักษาให้หายได้ไหมครับ
การแพ้แสงมักเป็นอาการที่เกิดขึ้นเป็นครั้งคราว สามารถให้การรักษาหรือบำบัดให้ดีขึ้นได้โดยการแก้ไขหรือป้องกันโรคของดวงตาที่เป็นต้นเหตุของอาการแพ้แสง เช่นโรคตาแห้ง โรคผิวกระจกตาอักเสบ หรือโรคเนื้อกระจกตามีอาการบวมนะครับ ก็จะสามารถทำให้อาการตาแห้งหายขาดได้ครับ
แล้วถ้าปล่อยไว้ไม่รักษาจะอันตรายไหมครับ
สำหรับผู้ที่มีอาการแพ้แสงมากๆ ถ้าไม่ได้รับการดูแลรักษาอย่างเหมาะสม อาการแพ้แสงนั้นก็อาจจะเป็นมากขึ้น จนอาจจะกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวันได้ เช่นอาจจะไม่สามารถไป อยู่ในที่ที่มีแสงสว่างค่อนข้างเยอะที่คนทั่วไปอาจจะทนได้ เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาแพ้แสงก็แนะนำว่าให้ไปพบจักษุแพทย์เพื่อหาสาเหตุของอาการแพ้แสงนั้น และก็รับการรักษาอย่างถูกต้องก็จะสามารถทำให้อาการแพ้แสงดีขึ้นได้ครับ
อาจารย์มีคำแนะนำในการป้องกันและรักษาภาวะตาแพ้แสงไว้แบบนี้
ภาวะแพ้แสงไม่ได้เป็นโรคที่เกิดจากโรคใดโรคหนึ่ง แต่อาจจะเป็นอาการที่เกิดได้จากหลายสาเหตุ ภาวะที่เราพบบ่อยที่สุดก็คือภาวะตาแห้งดังนั้นการที่เราจะใช้สายตาควรจะต้องมีการกระพริบตาแล้วก็มีหลับตาพักบ้าง นอกจากนั้นในการนั่งทำงานที่ใช้สายตามากๆเป็นระยะเวลานานๆ ควรจะมีการจัดสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสม เช่น ไม่นั่งอยู่ในตำแหน่งที่มีลมพัดเข้าหาดวงตา ไม่ว่าจะเป็นลมจากพัดลมแอร์หรือแม้แต่ลมธรรมชาติก็ตาม นอกจากนั้นการใช้แสงสว่างที่เหมาะสมนะก็จะช่วยลดภาวะตาแห้งที่เกิดจากการใช้สายตาได้ อาการ photophobia หรืออาการแพ้แสงก็มักจะดีขึ้นครับ
ดวงตาเป็นอวัยวะที่สำคัญ ดังนั้นอย่าละเลยความผิดปกติ และรีบรักษาที่สาเหตุให้ถูกต้องนะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จ เพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อน แล้วค้นหา @sureandshare ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ สังคมจะวุ่นวาย ถ้าไม่ตรวจสอบข่าวสารที่ได้รับมาก่อนที่จะแชร์นะครับ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม